เดี๋ยววันนี้เราจะมาถอด ไฟตาออก เอาโปรเจคเตอร์ออก เอาไฟ โคมเดิมติดรถ ใส่แทน รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสว่างเลย ก็จะเปลี่ยนออก ไอตัวนี้แหละครับ ใช้ไปใช้มามองว่าสู้ไฟเดิมๆไม่ได้ ไฟรุ่นที่มันเป็นโคม แบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวจะลองดูว่าสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ แต่คิดว่า ผมว่า มันจะสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าเข้าหน้าฝนน่ะ ผมต้องการไฟที่มัน ต้องการไฟที่มันจับ จับกับถนนมากกว่า ไฟสีแดงจะจับกับถนนดีกว่า นี่แหละครับ อันนี้ไฟที่ถอดออกจากรถไฟแดง ตอนซื้อมาตอนแรกเขาก็ ใส่ไฟตัวนี้แหละครับ แต่นี้ว่า ไฟตัวนั้นมันเป็นของแถม แถมติดรถมา อ่า แถมมาให้ตอนที่ออกรถมามันเป็นโปรโมชั่นครับ แต่จะลองใส่ไฟตัวนี้ดู เพราะว่า คิดว่าสีส้มๆ มันน่าจะเกาะถนนได้ดีกว่า เดี๋ยวเราลองใส่กันดูเนาะ ถ้าเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้ว มันจะออกมาเป็นแบบไหนใช้ดีไหม เดี๋ยวจะทำคลิป มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไฟโปรเจคเตอร์นะฮะถามว่ามันสว่างไหม มันก็สว่างครับ แต่ว่า เวลาวิ่งหน้าฝนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไม่ไม่จับถนน พอมันไม่จับถนนเนี่ย เราก็จะใช้ความเร็วไม่ได้นะครับ เวลาฝนตกเนี่ย และยิ่งถนนแถวบ้านผมเนี่ย เป็นเส้นถนนที่ กำลังจะทำใหม่เยอะเลย ก็เลยเปลี่ยนดีกว่า แล้วก็ไม่มีปลั๊กขายด้วย ปลั๊กไฟมันไม่มีนะฮะ ไม่มีขาย แต่ว่าจะให้ช่างเขาต่อแบบ ใช้ ตัวปลั๊ก ตัวปลั๊กธรรมดาเสียบเข้าไปแล้วก็ต่อสายออกมา เพื่อจะพ่วงกับปลั๊กรถ ก็ดัดแปลงครับ Made in Thailand ช่างเขาเก่งอยู่แล้ว ลองให้ช่างเขาดัดแปลงเอา คงไม่น่าจะยากเกิน โอเค เดี๋ยวถ้าออกมาเป็นแบบไหนแล้ว จะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แต่ผมคิดว่าไฟ ไฟเดิมติดรถเนี่ย เป็นรุ่นตอนเดียวเนี่ย น่าจะโอเคกว่า เพราะว่าไฟมันสีแดง ไฟ ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยผมเปลี่ยนหลอดไฟมา เปลี่ยนมาเยอะแล้วครับ เปลี่ยนเป็นหลอด เปลี่ยนหลอดซีนอน เปลี่ยนหลอดเล็บ หลอดอะไรราคาแพงๆอ่ะผมใส่มาหมดละ <laughs> ใส่มาเยอะ หมดก็หัวไฟนี่หมดมาเยอะนะฮะ แต่ว่ายังไม่ถูกใจสักที ก็เลยอ่ะลองเปลี่ยนดูเนาะ เพราะว่าเวลาไฟมันไปเจอถนนฝนตกๆแล้วเนี่ย มันมองไม่ค่อยเห็น ผมว่ามันน่าจะสู้ไฟเดิมติดรถไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันนะ แต่ผมจะมาแนะนำดูว่าอันไหนมันจะดีกว่า โอเค ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ